จังหวะเนี้ย รออีกสักนิดก็ได้ เดี๋ยววันนี้เรามาดู คลิปวิดีโอนะครับ ผม คัดออกมาจากกล้อง VIOFO เอ หนึ่งสองเก้า Duo นะครับว่า ภาพวิดีโอที่เราเห็นเนี่ย เหตุการณ์มันเป็นยังไง นะครับ มันไม่ได้มีอะไรร้ายแรงหรอก ถ้ามันไม่เกิดอุบัติเหตุจริงๆนะครับ แต่เราให้ดูเป็นอุทาหรณ์ว่าขณะที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ย จังหวะเนี้ย รออีกสักนิดก็ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดมันมีปัญหาขึ้นมาแล้วเราไม่มีกล้องหน้ารถขึ้นมาเนี่ย ถ้าสิ่งสิ่งนั้นหรืออุบัติเหตุนั้นกระทบมาถึงเราด้วยเนี่ย จะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ติดกล้องติดรถยนต์จะไม่มีหลักฐานเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนก็จะบอกว่าตัวเองถูกตัวเองถูกตลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เป็นช่วงเวลาแค่ไม่กี่วินาที แต่ให้เห็นเป็นอุทาหรณ์นะครับ อย่าขับแบบนี้ นะครับ มาดูกันครับ เป็นไงครับ เห็นภาพกันแล้วนะครับว่าการขับขี่อย่างไรที่ทำให้เราปลอดภัยมากที่สุด แล้วก็ การเก็บหลักฐานจากกล้องติดรถยนต์ของเราเนี่ย มันสำคัญยังไง นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ติดกล้องติดรถยนต์นะครับ คลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นการ ขายสินค้านะครับ แต่ว่าเราแนะนำหรือเชิญชวนให้ทุกคน หันมาใส่ใจกับสิ่งเล็กๆน้อยๆสำหรับ ความปลอดภัยของตัวเอง หรือเป็นหลักฐานของตัวเองนะครับ ในการใช้งานรถยนต์ในชีวิตประจำวันนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ